สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆทุกท่านนะครับ หรือผู้ที่ติดตามกับผมทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับว่า มะลิหนึ่งศูนย์ห้าเราควรจะปล่อยน้ำช่วงเวลาไหน ดีที่สุดแล้วก็สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็จะมาบอกถึงเทคนิคการปล่อยน้ำด้วยว่าข้อเสียและก็ข้อดีมันเป็นยังไงนะครับ อ่าเรามาเริ่มจาก การปล่อยน้ำที่ถูกวิธีก่อนเลยนะครับ การปล่อยน้ำที่ถูกวิธีก็คือ ถ้าลักษณะต้นข้าวพวกท่าน อยู่ในลักษณะ โค้งงวยประมาณนี้นะครับเนี่ยตามภาพนะครับเนี่ย มะลิหนึ่งศูนย์ห้าของพวกท่านโค้งงวยประมาณนี้นะครับเนี่ย พวกท่านดูนะครับว่า เม็ดพวกท่านเต่งถึงโคนหรือยังนะครับ ก็คือน้ำนมเต่งถึงโคนแบบนี้แล้วงวยหมดไม่มีเดนะครับเนี่ย ถ้าลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย ก็อย่างนี้นะครับนี่ ถ้าลักษณะโค้งแบบนี้แล้วก็ สามารถปล่อยน้ำได้นะครับ ปล่อยน้ำได้เลยไม่ต้องรอนะครับข้าวปีมะลิหนึ่งศูนย์ห้าปล่อยได้เลยนะครับทางโซนภาคเหนือภาคอีสานปล่อยได้เลยนะครับถ้าถ้าภาคอีสานก็ปล่อยได้เลยถ้าโค้งระดับนี้นะครับ ส่วนถ้าใครอยู่ในระดับอย่างนี้นะครับนี่ ก็จะโค้งอย่างนี้นะครับยังมีเดเดอยู่หรือลักษณะแบบนี้นะครับนี่ แบบประมาณภาพนี้เลยนะครับถ้าอย่างนี้ห้ามปล่อยน้ำเด็ดขาดนะครับ เพราะว่า ถ้าลักษณะแบบนี้เราปล่อยน้ำนะครับ กว่าน้ำจะแห้งก็งวยเหลืองพอดีนะครับ แล้วข้อเสียของการปล่อยน้ำเร็วนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับเมล็ดนะครับมันเกี่ยวกับบัวหรือ ตัวที่อยู่ใต้ล่างเนี่ยนะครับเขาจะเข้ามาทำลาย ข้าวเราทำให้รวงข้าวเราลีบได้นะครับทำให้ผลผลิตเราตกต่ำได้นะครับ แต่ถ้าเราแช่น้ำไว้พวกบัวพวกอะไรที่ อยู่โคนน้ำนะครับพวกแมลงปีกแข็งนะครับเขาจะเข้ามาไม่ได้ครับเพราะว่าดินมีความเปียกมีความชื้นอยู่ก็จะไม่เข้ามาทำลายนะครับก็ลักษณะที่ดีที่สุดในการปล่อยน้ำก็ให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับ ตามภาพนี้เลยนะครับ หรือน้ำเฉาะแฉะก็ได้นะครับไม่มีปัญหา ส่วนระยะที่ห้ามปล่อยน้ำเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นข้าวล้มหรือข้าวตั้งนะครับก็คือระยะแบบนี้นะครับถ้าข้าวท่านไหนกำลังตากเกสรหรือเพิ่งออกหรือโน้มได้แค่นี้ห้ามปล่อยน้ำเด็ดขาดนะครับ หรือในลักษณะประมาณนี้นะครับนี่ ตามภาพสองรวงนี้นะครับก็เนี่ยอย่างเงี้ยยังปล่อยไม่ได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยยังเดอย่างเงี้ยปล่อยไม่ได้นะครับ ให้พวกท่านใจเย็นรอไว้ก่อนนะครับถ้าปล่อยปั๊บ พวกท่านจะได้แค่เพียงเนี่ยครับได้แค่เพียงครึ่งรวงตรงที่ผมจับนี่เลยนะครับเนี่ย เนี่ยประมาณที่ผมกำไว้เนี่ยครับไอช่วงที่อยู่โคนๆเนี่ยจะไม่ได้เลยนะครับถ้าพวกท่านรีบปล่อยน้ำ ผมก็แนะนำให้ อยู่ในระดับนี้นะครับนี่ ถ้าได้อย่างเงี้ยครับสวยนะครับเนี่ยเนี่ยเขาก็จะ เต่งตึงสวยนะครับเนี่ยไม่มีข้อเสียอะไรตำหนิเลยนะครับถ้าปล่อยแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคำถามมาอีกนะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณภาพพวกนี้อย่างเงี้ยยังปล่อยไม่ได้นะครับแบบเนี้ยห้ามปล่อยเด็ดขาดนะเพราะว่าข้าวยังไม่มีน้ำนม ที่จะเสียหายเยอะที่สุดก็ช่วงนี้แหละครับ เดี๋ยวก็เนี่ยอย่างเงี้ยครับก็ยังปล่อยไม่ได้นะครับเนี่ยลักษณะประมาณนี้ครับโค้งเนี่ยโค้งตามภาพเนี่ยเนี่ยยังเหลือเดๆเงี้ยก็ห้ามปล่อยน้ำนะครับ คือยังไงก็ต้องให้มีน้ำขังไว้ก่อนนะครับระยะเนี้ยให้ชื้นขังไว้ก่อนห้ามปล่อยนะครับ ทำไมผมถึงได้บอกว่าห้ามปล่อยน้ำถ้าท่านปล่อยน้ำปุ๊บท่านจะได้แค่นี้เองครับที่ผมกำส่วนไอ้ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยจะไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเมล็ดเขาจะฟีบยุบลงกลับไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทริคหนึ่งนะครับในการปล่อยน้ำเนี่ยครับ ถ้าเราปล่อยน้ำแห้งก็อย่างเงี้ยครับ แต่ถามว่าปล่อยแห้งหรือ เอาน้ำออกได้ระดับไหนก็สังเกตเลยนะครับนี่พวกท่านดูนะครับต้นข้าวงวยระดับนี้นะครับนี่ ให้น้ำขังไว้สักระดับนี้ครับเนี่ย เนี่ยระดับเฉาะแฉะเงี้ยนะครับเนี่ย เนี่ยครับน้ำก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเฉาะแฉะ คืออย่าใส่มากกว่านี้ครับ ถ้าจะคิดจะปล่อยนะครับก็ปล่อยได้นะครับไม่ไม่ไม่มีปัญหาแต่ขอให้น้ำอย่าแห้งหรืออย่าขาดนะครับข้าวอยู่ในระยะประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณที่ผมจับไว้อยู่นะครับเนี่ย ให้งวยกว่านี้นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าระยะปล่อยน้ำที่ดีที่สุด ระดับไหนก็คือระดับนี้เลยนะครับตามภาพนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับโค้งหมดทุกเม็ดอย่างเงี้ยนะครับนี่ นี่ให้ดูนะครับนี่ โค้งหมดทุกเม็ดอย่างนี้ปล่อยได้เลยครับถ้าอย่างนี้ ก็จะทำให้พวกท่านได้ทุกรวงทุกเม็ดนะครับ เรื่องปุ๋ย หรือเรื่องฮอร์โมนเรื่องแมลงเรื่องเชื้อราก็แนะนำไปแล้วนะครับว่าควรจะฉีดอะไรในช่วงที่ข้าวกำลังเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยข้าวกำลังเป็นแบบนี้ ไม่ไม่ใช่โน้มแบบนี้นะครับถ้าโน้มแบบนี้ ก็แทบจะไม่ทันโรคไม่ทันอะไรครับเป็นหมดแล้ว เม็ดหลงเม็ดลายก็เรียบร้อยครับเป็นหมดแล้วแต่ถ้าระระยะระยะนี้นะครับนี่ ระยะอย่างที่ผมกำมือเนี่ยนะครับเนี่ยถ้าระยะนี้ ก็ ป้องกันเม็ดลายบอกไปแล้วนะครับป้องกันเม็ดลายเชื้อราต่างๆคอหลงคอลวงเม็ดลายเพี้ยกระโดดหนอนม้วนใบนะครับ ฉีดได้นะครับป้องกันได้ระยะนี้ส่วนระยะโค้งอย่างนี้ก็ ป้องกันแค่เพี้ยกระโดดนะครับ เพี้ยกระโดดสีน้ำตาล ก็ฮอร์โมนก็แล้วแต่ท่านครับจะใส่ไม่ใส่ดูที่ความสมบูรณ์ของใบข้าวด้วยนะครับว่าสมบูรณ์แค่ไหนถ้าใบข้าวดีสมบูรณ์เม็ด อย่างนี้ดีนะครับเนี่ยเม็ดก็มีลายบ้างนิดหน่อยนี่ข้าวหลงข้าวเหลือที่อยู่ในดงหญ้าผมนะครับ ส่วนมีคนถามนะครับเนี่ยเต่าทองอย่างเงี้ยนะครับผมจะบอกพวกท่านเลยเนี่ยเต่าทองแบบที่พวกท่านเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ยเนี่ยเต่าทองแบบไอ้ที่มือผมจับอยู่อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยพวกท่านไม่ต้องไปกลัวนะครับเต่าทองประเภทพวกนี้ไม่ทำลายข้าวนะครับ ยิ่งจะทำให้ข้าวเราผสมติดดีขึ้นดีขึ้นด้วยนะครับเนี่ย ก็น้ำก็ตามที่บอกเลยนะครับ แล้วการปล่อยน้ำ ช้า มีผลดียังไงปล่อยน้ำช้าพวกท่านเห็นเมล็ดพวกที่ตั้งเด่นี่ครับเราจะได้ตั้งแต่เมล็ดโคนรวงจนถึงปลายรวงเลยครับ นี่คือ ปล่อยน้ำช้านะครับสอง พวกบั่วพวกแมลงเข้าทำลายโคนข้าวก็จะน้อยนะครับปล่อยน้ำช้าส่วนเรื่องปล่อยน้ำเร็วหนึ่ง อ๋อข้อดีอีกหนึ่งข้อครับของการปล่อยน้ำช้าหรือปล่อยน้ำให้ค่อยๆปล่อยนะครับก็คือข้าวท่านจะไม่ล้มเลยนะครับเพราะว่าน้ำจะคอยพยุงข้าวให้ต้นข้าวเด่นะครับ ส่วนข้อเสียของการปล่อยน้ำเร็วนะครับ เนี่ยพวกท่านก็จะได้แค่อีที่กำมือเนี่ยครับนอกนั้นที่เด่ๆเนี่ยเสียหมดเลยนะครับสอง เพี้ยเข้าทำลายอีกครับ ใครบอกว่า ข้าวหลังจากปล่อยน้ำแล้วเพี้ยไม่เข้าเข้าครับ ผมบอกเลยถ้าไม่ฉีดไพมีโทซีนนะครับเรียบร้อยครับ ทั้งข้าวทั้งบัวแมลงปีกแข็งเข้าทำลายโคนหมดเลยนะครับแต่ถ้ามีน้ำเฉาะแฉะดังภาพที่ผมบอกไว้อย่างเงี้ยครับมันก็จะไม่มีแมลงอะไรมากินนะครับเนี่ยเนี่ยมันก็จะไม่มีแมลงอะไรมากินนะครับโคนข้าวเนี่ยก็จะทำให้ต้นข้าวแข็งแรงสมบูรณ์นะครับเนี่ย เนี่ยเอาทิ้งน้ำไว้ให้ได้แค่นี้พอนะครับ ถ้าสำหรับที่ลุ่มนะครับถ้าใครบอกว่าที่เขาปล่อยน้ำลำบากปล่อยก่อนได้ไหมก็ปล่อยได้นะครับแต่นาพวกท่านต้องให้มีน้ำขังไว้สักประมาณนี้นะครับเข้าปีนะครับ ส่วนถ้าเป็นนาดอนก็ มีน้ำเท่าไหร่วิสัยท่วมไปเลยครับไม่ต้องไปเสียดายน้ำเพราะยังไงมันแห้งไวครับที่ดอนส่วนที่ลุ่มก็ ปล่อยให้เหลือน้ำแค่ตามภาพเลยนะครับเดี๋ยวข้าวก็จะออกมาสมบูรณ์สวยนะครับก็ มีเท่านี้แหละครับเรื่องการปล่อยน้ำที่ผมอยากจะอธิบายให้ชัดเจน เรื่องยาก็ทำให้แล้วนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปผมมีสาระก็ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อมีความรู้อะไรจะมาแชร์ต่อไปก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ มาบอกวิธีการปล่อยน้ำนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ